แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ USDCHF สกุลเงิน U สวิสฟรังนั้นเรามองว่าตลาดมีแรงซื้อมากกว่าแรงขาย เราจึงให้ความสำคัญกับแนวโน้มของเทรนขาขึ้น เราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low ด้านล่าง โซนแนวรับแรกนั้นจะเป็นโซนแนวรับที่ราคา 0.90792 โซนแนวรับที่ 2 นั้นจะเป็นโซนแนวรับที่ราคา 0.90632 โซนแนวรับที่ 3 นั้นจะเป็นโซนแนวรับที่ราคา 0.90405 กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะรอสัญญาณมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 และรอสัญญาณแท่งเทียน PA buy เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียน PA buy ที่โซนแนวรับเราจะ buy กลับขึ้นไป เก็บ TP ที่โซน swing high แนวต้าน ที่โซน swing high แนวต้านราคา 0.91787 ระวาง stop loss ไว้ที่โซนแนวรับ swing low ราคา 0.90116 ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของ U สวิสฟรัง